มีแต่ฝักแบบใหญ่เลยข้าวโพดอ่าฝักเสมอกันดีพี่น้องอ่ะเสมอกันดี พูนะอืม กะ ใส่ฝักเนาะค่ะเนาะอ่ะหมอนี่ได้ร้อยหนึ่ง ร้อยฝักอ่าข้าวโพดร้อยฝัก แล้วก็ มื้ออื่นจะต้มอยู่ที่ วันนี้ได้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะไอ้ ไอ้มื้อวานเออมื้อวานกะบ่คู่กันเนาะอ่าวันนี้ซื้อ <laughs> ทรายบ่ได้ซื้อเนาะไม่ได้อันนี้ไปเอามาจากอันน่ะโดมไปร้อยก้อนเนาะ ก้อนละบาทเออก้อนละบาทในตอนนั้น แล้วก็ซื้ออ่า ซื้อปูนอ่ากระสอบหนึ่ง เพราะว่าทรายบ่ได้ ไม่ได้ซื้อ ซื้ออิฐ อิฐอันนี้เนาะอิฐแดงอิฐอันนี้เฮาอิฐก้อนน้อยอิฐม่อนมาเพิ่นอื่น อ่าออกทางนู้นเนาะอ่าออกฝั่งนู้นแบบใหญ่สะใจไปเลยปองควร <laughs> คือไม่ได้จะเอาจากวัสดุที่เหลือใช้เนาะก็จะเอามาเฮ็ดเลยอืมจะเอามาเฮ็ดเลยพอดีไอ้ ตรงนั้นน่ะทออ่า เพิ่นเอามาอันนี้ทรายบ่ได้ซื้อ ก็มาเฮ็ด ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะอ่ะ สองร้อยกว่าบาทเนาะเพราะว่า ตอนนั้นปูนกระสอบข้าวโพด มีแต่ฝักใหญ่ๆอ่ะ เออ <laughs> มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะอืม บางคนก็ถามว่าไม่ได้ต้มแบบใดต้มใส่ปี๊บใส่อันนี้ต้มใส่ปี๊บมันบ่ทันหรอกค่ะเนาะใส่ปี๊บย่างได้ไม่ ตามประสาไม่เดบเนาะอ่าก็เฮ็ดก็ใส่งานมาได้หลายปีแล้วเด้ใส่งานมาหลายปีก็มาพักอยู่เนาะอืมเพราะว่ามีอยู่ช่วงนึงที่ไม่เดบอ่าปลูกข้าวโพดก็จะเป็นแบบนี้เนาะอืม บางคนก็ถามว่าไม่เดบต้มแบบใดต้มใส่ปี๊บใส่อันนี้ต้มใส่ปี๊บมันบ่ทันหรอกค่ะเนาะใส่ปี๊บย่างได้ไม่ข้าวโพด มีแต่ฝักใหญ่ๆอ่ะ เออ ไปร้อยก้อนเนาะ ก้อนละบาทเออก้อนละบาทในตอนนั้น แล้วก็ซื้ออ่า ซื้อปูนอ่ากระสอบหนึ่ง เพราะว่าทรายบ่ได้ ละร้อยกว่าบาทเนาะค่ะเนาะอืม ทำเอง บ่งามแต่ว่าใส่งานได้ทนทานอยู่เด้อพี่น้อง นี่ฝักข้าวโพด มีแต่ฝักใหญ่ๆอ่ะ เออ เกินไม่เกินสิบห้าฝักเนาะบ่เกินสิบห้าฝักเฮาต้องต้มแบบนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นเตาเตาปั้นเองค่ะพี่น้องเตา <laughs> สาเหตุเลยพอดีไอ้ ตรงนั้นน่ะทออ่า เพิ่นเอามาอันนี้มีแต่ฝักแบบใหญ่เลยข้าวโพดอ่าฝักเสมอกันดีพี่น้องอ่ะเสมอกันดี พูนะอืม กะ ใส่อ่าผู้ที่บ่ได้ <laughs> ผู้ที่บ่ได้มื้อวานก็ขอโทษขออภัยเนาะบางทีอ่าไม่ได้กะ บ่ได้อ่านคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะบ่ได้อ่านคอมเมนต์สองหม้อเนาะค่ะเนาะอ่าสองหม้อกระทะใหญ่ๆนี่แหละค่ะลักษณะเตาต้มข้าวโพด มีแต่ฝักใหญ่ๆอ่ะ เออ ละร้อยกว่าบาทเนาะค่ะเนาะอืม ทำเอง บ่งามแต่ว่าใส่งานได้ทนทานอยู่เด้อพี่น้อง นี่เกินไม่เกินสิบห้าฝักเนาะบ่เกินสิบห้าฝักเฮาต้องต้มแบบนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นเตาเตาปั้นเองค่ะพี่น้องเตา <laughs> ซาก็จัดเพิ่มนะคะเนาะ จัดเพิ่ม ต้มหลายกว่าเก่าค่ะพี่น้องค่ะก็ยังเหลืออีกหนึ่งเข่งยังบ่ทันได้เอามาเนาะค่ะเนาะ ใช้งานมาหลายปีถือว่าคุ้มค่า <laughs> ถือว่าคุ้มค่าเนาะอ่าตั้งแต่ลูกน้อยๆอืม จนเดี๋ยวนี้ลูกอยู่มสองแล้วก็ยังใส่ได้อยู่เตา ลงทุนเกินไม่เกินสิบห้าฝักเนาะบ่เกินสิบห้าฝักเฮาต้องต้มแบบนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นเตาเตาปั้นเองค่ะพี่น้องเตา <laughs> สาฝักเนาะค่ะเนาะอ่ะหม้อนี่ได้ร้อยหนึ่ง ร้อยฝักอ่าข้าวโพดร้อยฝัก แล้วก็ มื้ออื่นจะต้มอยู่ที่มีแต่ฝักแบบใหญ่เลยข้าวโพดอ่าฝักเสมอกันดีพี่น้องอ่ะเสมอกันดี พูนะอืม กะ ใส่ ตามประสาไม่เดบเนาะอ่ากะเฮ็ดกะใส่งานมาได้หลายปีแล้วเด้ใส่งานมาหลายปีก็มาพักอยู่เนาะอืมเพราะว่ามีอยู่ช่วงนึงที่แม่เดบอ่าปลูกข้าวโพดได้แน่นอน เดี๋ยว <laughs> ส่งถึงอันบันไดบ้านเลยจ้า เฮามันก็จะบ่เปลืองอ่าฟืนเปลืองอันนี้เฮาเนาะไอ้แบบว่า ความร้อนเพิ่นก็จะขึ้นไปตรงนั้นเลยปองไอ้ ไอ้ควันก็จะออกอ่าผู้ที่บ่ได้ <laughs> ผู้ที่บ่ได้มื้อวานก็ขอโทษขออภัยเนาะบางทีอ่าแม่เดบก็ บ่ได้อ่านคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะบ่ได้อ่านคอมเมนต์อืมถ้าโทรมา ก็จะสะดวกกว่าเนาะค่ะเนาะบางทีเราก็ไม่เห็นคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่า บ่บ่อ่านอ่าบางทีก็ไม่เห็นข้าวโพด มีแต่ฝักใหญ่ๆอ่ะ เออ <laughs> นี่เนาะเพิ่นสิเอามาใส่อันนี้นะคันแท่หน้าอืมมาเฮ็ดอันนี้ระบายน้ำพอดีมันเหลือบัดนี้แม่เดบเลยจัดการมาเฮ็ดตรงนี้เลย มาทำตรงนี้เลยใช้ประโยชน์ได้แน่นอน เดี๋ยว <laughs> ส่งถึงอันบันไดบ้านเลยจ้า วันนี้ได้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะไอ้ ไอ้หมู่บ้านเออหมู่บ้านกับบ่คู่กันเนาะอ่าวันนี้ทรายบ่ได้ซื้อ ก็มาเฮ็ด ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะอ่ะ สองร้อยกว่าบาทเนาะเพราะว่า ตอนนั้นปูนกระสอบ แม่เดบซื้อ ซื้ออิฐ อิฐอันนี้เนาะอิฐแดงอิฐอันนี้เฮาอิฐก้อนน้อยอิฐม่อนมาเพิ่นอื่น อ่าเตาต้มก็จะเป็นแบบนี้เนาะอืมเป็นแบบนี้คันเฮาไปต้มใส่หม้อใส่อันนี้นิดหน่อย มันก็จะบ่ทันค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ใส่ได้อ่า ร้อยเฮามันก็จะบ่เปลืองอ่าฟืนเปลืองอันนี้เฮาเนาะไอ้แบบว่า ความร้อนเพิ่นก็จะขึ้นไปตรงนั้นเลยปองไอ้ ไอ้ควันก็จะออกข้าวโพด มีแต่ฝักใหญ่ๆอ่ะ เออ <laughs> ไป แม่เดบซื้อ ซื้ออิฐ อิฐอันนี้เนาะอิฐแดงอิฐอันนี้เฮาอิฐก้อนน้อยอิฐม่อนบ่เพิ่นอื่น อ่าแบบ ละร้อยกว่าบาทเนาะค่ะเนาะอืม ทำเอง บ่งามแต่ว่าใส่งานได้ทนทานอยู่เด้อพี่น้อง นี่ <laughs> ตามประสาแม่เดบเนาะอ่าก็เฮ็ดก็ใส่งานมาได้หลายปีแล้วเด้ใส่งานมาหลายปีก็มาพักอยู่เนาะอืมเพราะว่ามีอยู่ช่วงนึงที่แม่เดบอ่าปลูกข้าวโพด วันนี้ได้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะไอ้ ไอ้มื้อวานเออมื้อวานกะบ่คู่กันเนาะอ่าวันนี้ <laughs> ตามประสาแม่เดบเนาะอ่าก็เฮ็ดก็ใส่งานมาได้หลายปีแล้วเด้ใส่งานมาหลายปีก็มาพักอยู่เนาะอืมเพราะว่ามีอยู่ช่วงนึงที่แม่เดบอ่าปลูกข้าวโพดทรายบ่ได้ซื้อ ก็มาเฮ็ด ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะอ่ะ สองร้อยกว่าบาทเนาะเพราะว่า ตอนนั้นปูนกระสอบเตาต้มก็จะเป็นแบบนี้เนาะอืมเป็นแบบนี้คันเราไปต้มใส่หม้อใส่อันนี้นิดหน่อย มันก็จะบ่ทันค่ะพี่น้องคะอันนี้ใส่ได้อ่ะ ร้อยก็จัดเพิ่มนะคะเนาะ จัดเพิ่ม ต้มหลายกว่าเก่าค่ะพี่น้องคะก็ยังเหลืออีกหนึ่งเข่งยังบ่ทันได้เอามาเนาะค่ะเนาะ วันนี้ได้แน่นอนเนาะค่ะพี่น้องค่ะไอ้ ไอ้มื้อวานเออมื้อวานกะบ่คู่กันเนาะอ่าวันนี้ไป แม่เดบซื้อ ซื้ออิฐ อิฐอันนี้เนาะอิฐแดงอิฐอันนี้เฮาอิฐก้อนน้อยอิฐม่อนบ่เพิ่นอื่น อ่าก็จัดเพิ่มนะคะเนาะ จัดเพิ่ม ต้มหลายกว่าเก่าค่ะพี่น้องคะก็ยังเหลืออีกหนึ่งเข่งยังบ่ทันได้เอามาเนาะค่ะเนาะ เออบ่เห็นอืม กะขอโทษขออภัยเนาะอ่าวันนี้ก็จัดเพิ่มนะคะเนาะ จัดเพิ่ม ต้มหลายกว่าเก่าค่ะพี่น้องคะก็ยังเหลืออีกหนึ่งเข่งยังบ่ทันได้เอามาเนาะค่ะเนาะ ละร้อยกว่าบาทเนาะค่ะเนาะอืม ทำเอง บ่งามแต่ว่าใส่งานได้ทนทานอยู่เด้อพี่น้อง นี่เฮ็ดเลยพอดีไอ้ ตรงนั้นน่ะทออ่า เพิ่นเอามาอันนี้เตาต้มก็จะเป็นแบบนี้เนาะอืมเป็นแบบนี้คันเราไปต้มใส่หม้อใส่อันนี้นิดหน่อย มันก็จะบ่ทันค่ะพี่น้องคะอันนี้ใส่ได้อ่ะ ร้อยอืมถ้าโทรมา ก็จะสะดวกกว่าเนาะค่ะเนาะบางทีเราก็ไม่เห็นคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะบ่แม่นว่า บ่บ่อ่านอ่าบางทีก็ไม่เห็นทรายบ่ได้ซื้อ ก็มาเฮ็ด ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะอ่ะ สองร้อยกว่าบาทเนาะเพราะว่า ตอนนั้นปูนกระสอบทางนู้นเนาะอ่าออกฝั่งนู้นแบบใหญ่สะใจไปเลยปองควร <laughs> คือไม่ได้จะเอาจากวัสดุที่เหลือใช้เนาะก็จะเอามาเฮ็ดเลยอืมจะเอามาข้าวโพด มีแต่ฝักใหญ่ๆอ่ะ เออ <laughs> ฝักเนาะค่ะเนาะอ่ะหมอนี่ได้ร้อยหนึ่ง ร้อยฝักอ่าข้าวโพดร้อยฝัก แล้วก็มื้ออื่นจะต้มอยู่ที่สองหม้อเนาะค่ะเนาะอ่ะสองหม้อกระทะใหญ่ๆนี่แหละค่ะ ลักษณะเตาต้มเฮ็ดเลยพอดีไอ้ตรงนั้นน่ะท่ออ่าเพิ่นเอามาอันนี้ทรายบ่ได้ซื้อก็มาเฮ็ดก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะอ่ะสองร้อยกว่า